สวัสดีค่ะ ซาร่าค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัด เอ่อ เก็บไอ้นี่กัน เก็บ เอ่อ มะเขือเทศ เก็บให้หมดเลยนะ เก็บให้หมดเลย อุ้ย สะดุดสะดุดโทษทีค่ะ เอ่อ เก็บมะเขือเทศ แล้วเราจะเอาถอนมะเขือเทศทิ้ง ตอนนี้เราจะไม่เก็บไว้แล้วนะ เรามาดูกันว่ามะเขือเทศตอนเนี้ย เอ่อ เรา เอ่อ ถึงไหนละ นะ พาเก็บกันนะคะ นะ นี่มะเขือเทศของเราจะเก็บให้หมดเลยนะ นี่ เราจะเก็บให้หมดเลย เราจะดึงถอนออกมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็แดงแล้ว เดี๋ยวก็แดงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แดงแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะรื้อเก็บหมดเลยนะ เดี๋ยวดูกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มามามาดูกัน นี่ ดูกันนี่ มะเขือเทศ เราจะเก็บให้หมดเลยนะ เก็บให้หมดเลยนะคะ ดูกันนี่ เก็บให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเรากินไม่ทัน เรากินคนเดียวอะค่ะ นะ เก็บหมดเลย แล้วก็โละทิ้งนะคะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอา เอาไว้ใช้เอาไว้อยู่ข้างนอกอะไม่อยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวมันก็แดงนะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วอะนี่ เห็นไหม ลูกใหญ่อะเก็บเลย เก็บให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเก็บเอาไว้ มันก็อย่างว่าเนาะเยอะเลยกินคนเดียวด้วย โอ้เยอะแยะเลย ปลูกแค่สี่ต้นนะคะ สี่ต้นเอง ปลูกสี่ต้นเองนี่ไปเลย แต่ลูกเล็กๆเราไม่ค่อยเก็บนะ เก็บแต่ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะทำน้ำพริกอ่องกิน เพราะส่วนคราวที่แล้วเนี่ย เราเก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้วแต่ว่ามันแดง แดงหมดแล้วนะคะ แดงหมดแล้วปุ๊บ เราก็อยากจะเก็บ จะทำน้ำพริก ต้องทำน้ำพริกอ่องแหละ นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะนี่ นี่ ลูกใหญ่ๆเลย ลูกใหญ่ๆเลย นี่เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะ นี่ โอ้ย นี่พวงเบลเลอร์เลย ใหญ่มาก ว้าย ร่วง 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 ไปติดเชือก ติดเชือกนะคะ นี่ ไม่ได้เอามีดมา ไม่ได้เอามีดมา โอ้ย เราจะเก็บหมดละ เก็บไม่ให้เหลือเลย เพราะเอาไว้เดี๋ยวก็ ไม่ต้องรดน้ำแล้วค่ะ นะ ต้องรดน้ำละ เดี๋ยว หยิบมีดกรรไกรก่อนนะคะเพื่อนๆ แป๊บนึง มา เราตัดเลยแบบนี้อ่ะ ตัดเลยแบบนี้ ดึงยาก ดึงยากนะคะ ดึงยาก เราตัดเลย ตัดต้น ทิ้งโน่น ทิ้งโน่นก่อน นะ ฮะ นี่ นี่ เห็นไหม เพื่อนๆ ทิ้งนู่นกัน จะได้ไม่รก โอ้ยนี่อีกพวงหนึ่ง ไม่เห็น ต้องไล่ตัดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไล่ตัดอย่างนี้เนาะ งั้นเราก็ ไม่รู้อ่ะ ก่อน เออนี่อีก ดูสิวันนี้เราจะตัดได้เท่าไหร่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนาะเห็นไหมเนี่ย เห็นกันไหมเอ่ย ทิ้งไป ทิ้งไป นี่ ก้านนี้ อ่ะก้านนี้มีอยู่หน่อยเดียวเอง เนาะ มีหน่อยเดียวก้านนี้ เห็นไหมคะเนี่ย ไป นี่ เอามาดูนี่ อืม เห็นไหม ดูนะ เน็ตเราจะได้รื้อออกแล้วนะ อึ๊บ ถอนไปเลย โอ้ย รากมัน อุ้ย โอ้ย อืม เนาะ ทำไปเลย นี่นะคะ เพราะว่าเก็บเอาไว้ก็ไม่ ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ เพราะมันแก่แล้ว มะเขือเทศแก่แล้วนะ เราก็เลยถอนเลยดีกว่า เนาะ เก็บไว้รดน้ำก็ อย่างว่านะคะ เนาะ อย่างว่าแหละ ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว มัน มันสิ้นสุดแล้วอะค่ะ หมดเวลาของมัน เราก็จัดการซะ รีบเก็บ ตอนที่มันยังไม่แก่เนี่ย ก็โอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ ลูกเล็กเยอะนะเนี่ย เล็กเยอะมาก โอ้ย อย่างนี้เราก็ ไม่เอา โอ้ย อันนี้ นี่ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว ทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเราไปตามเก็บที่หลัง โอ้ โอเคอยู่ เพราะว่าตอนนี้ไปให้ใครใครเขาก็ไม่เอาอะค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็ปลูกกัน คนที่นี่นะคะ ชอบปลูกผักกันนะ ชอบปลูกผัก เขาจะได้แข็งแรงกัน นี่ลูกย้ายใหญ่เห็นไหมใหญ่เนาะ ใหญ่ดี เราก็ได้กระมังหนึ่งนะ ได้กระมังหนึ่ง อันนี้มะเขือมะเขือเทศสีดานะคะ มะเขือเทศสีดาค่ะ อืม โอ้ยอันนี้งาม นี่ลูกย้ายใหญ่เนาะ อร่อยนะกิน ตอนดูหนังอะค่ะ จิ้มกับเกลือ ให้มันสีแดงนะคะ จิ้มกับเกลืออุ้ยอร่อยเชียวสดสด มันเรื่องของเรื่องคือมันสดสดอะ มันก็เลยอร่อย นะคะ สดสด เก็บเสร็จละ หมดละ อ่ะอันนี้เราก็กองไว้นี่ก่อนเนาะ กองไว้ก่อน เนาะ นี่ก็ขอกองไว้ก่อนนะคะ กองไว้ก่อนนะ อันนี้เราก็มาดูถั่ว ถั่วของเราอีก กองก่อน นะคะ มา เรามาดูถั่วของเราค่ะ ขอโทษทีนะคะ นี่ เรามาเก็บถั่วของเรา เก็บหมดเลย เพราะว่ามันแก่แล้ว แก่แล้ว อืม นี่ถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่มค่ะ เก็บแล้ว เก็บให้หมดเลย เพราะว่ามัน มันแก่แล้วค่ะ บางอันก็เก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปแล้วมี มีเยอะเก็บไปแล้ว เราได้เยอะละ ปีนี้ แล้วก็เราปลูกใหม่ด้วยนะคะ เราปลูกใหม่เราก็มีอีก นี่นะ ปลูกใหม่แล้วก็มี โอ้นี่ สวยเลย เนาะ อร่อยนะ ใคร ใครลองไปปลูกดูสิ ปลูกง่ายด้วย ปลูกง่ายแล้วก็ คือมัน มันได้กินเร็วนะ ได้กินเร็ว คิดว่านะ ได้กินเร็วกว่าถั่วฝักยาวนะคะ นี่มันดอกจะมีอีกนะเนี่ย ช่างมันเถอะ เราปลูกใหม่แล้ว เนาะ เห็นมันแก่แล้ว อ่า อึ๊บ โอ้นี่ยังมีดอกเยอะอยู่ เดี๋ยวได้ลงใหม่ อันนี้ก็จะลงพวกคะน้าพวกอะไรอะค่ะ เนาะ จะลงพวกคะน้า ใบเรากิน เพราะว่าก็อีกประมาณเดือนกว่าๆ เดือนกว่าๆมันก็น่ะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ ต้นไม้มันก็จะทนไม่ค่อยได้แล้วล่ะ ยังไงเราก็ต้องเก็บอยู่ดีละค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะอากาศเป็นแฟริ่ง คืออากาศสวิงอะค่ะ นี่เดือนแปด เดือนหน้าเดือนเก้า เดือนเก้าก็ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะ ใบไม้จะเปลี่ยนสีเนี่ย เดี๋ยวซาร่าจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ อัปเดตให้เพื่อนๆดู สวยนะ ใบไม้เปลี่ยนสีอะ สวยดี คนเขาจะชอบกัน หน้า หน้าใบไม้เปลี่ยนสี เขาจะบอกว่าสวย นะ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดกัน ทำความสะอาดกัน นี่ก็ทิ้ง เพราะว่าเดือน เดือนสิบเราก็ต้องรีบเตรียม ทำความสะอาดสวน ทำอะไรแล้วล่ะ เพราะตอนนี้มัน เนาะ นี่ ถั่วพุ่มเราได้เท่านี้เพื่อนๆนะคะ ถั่วพุ่มเราได้เท่านี้นะ แต่ส่วน ส่วน มะเขือเทศของเรา เนาะ อึ๊บ ได้เท่านี้นะคะ อยู่ในบ้านอีกตะกร้าหนึ่งแล้วก็อีกกระมังหนึ่งเท่านี้นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยสิคะว่าจะทำอะไรกินดีแต่พรุ่งนี้จะทำน้ำพริกอ่อง นะคะ ไม่ทำน้ำพริกอ่องก็ต้องต้มเอาไว้ไว้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวอืมใช่ละขนมจีนน้ำเงี้ยวได้ละได้ละ ได้เมนูละ เนอะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนอะ ลูกใหญ่ๆนะ ใหญ่ๆหอมหอมค่ะ หอมมาก อือฮึ เลยพาเพื่อนๆมาเก็บผักเท่านี้แหละเนาะมีนิดหน่อยก็ฝากไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากติดตามให้ซาร่าทีนะคะซาร่าขอฝากช่องทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาดูกันนะคะ ฝากเป็นกำกำลังใจให้ซาร่าทีค่ะนะช่องใหม่ๆช่องใหม่แล้วก็ช่องเล็กนะคะเพิ่งเกิดค่ะช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะคะซาร่าเยอรมันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย